โอ้โหบาเลตนิดเดียวเลย
เฮ้ยใส่ล็อกไม่ได้อะ
ปิดตัวกัน
ไม่เห็นมี
พี่เห็น
อ๋อใส่แล้ว
บาเลตตรงผม ตายไปสองแล้ว
ได้ไหม
มาวิ่งมา
เดี๋ยว
เหลือ20
มันมาอีกแล้ว หน่อยหน่อย
ไม่มีปืนไม่มีปืน ปืนไม่มีลูก
ไม่ลูก
มีทุกอย่าง
เดี๋ยวบาเลตแล้ว มาแฮมวิ่งมา
เดี๋ยวผมกัน
ไม่มีกระสุนมันแก๊ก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 
แคมเลยแคม
เออ
หน้าบ้านมาหน้าบ้านมา
ฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่ โอ้ยมันลุมฟันมันลุมฟันเขา อ้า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  เขาโดนลุม
ตายตาย
ตายหมดไป
เขาโดนลุมฟัน
เอาบาเลตเข้าบ้านหน่อยเร็ว
คุ้มกันบาเลต คุ้มกันแขกวีพี
ฉันจะตายแล้วในอีก3 2
กำลังเกิดกำลังเกิด
หลังเข้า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 
ยิงยิงยิง
บาเลตหลังเข้า
ตายตายตาย
ซุกก่อน
ว่าจะตายแล้ว
ไปเอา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 แล้วแล้ว
ปักป้ายไว้ปักป้ายไว้
ถือฟินิกมาก็ได้นะเหลือ10ยังได้อยู่
ขึ้น
สู้ชีวิต
ข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้าเข้าบ้านข้างหน้าเข้าบ้าน
ตายตาย ตายไหม
ตายมันตาย
ไปเอาไปเอาไปเอาแล้วพี่ไปเอาดิไปเอา
เขามาผัดแล้วเขามาผัด
คุ้มกันคุ้มกันเข้าบ้านแล้ว
จริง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 
เขามาผัดเขามาผัด
เก็บไปเก็บไป
กันเข้าบ้าน
ไป
มาเดี๋ยวปิดประตูให้
กูจะตาย
เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านพี่
เข้าประตูไปประตูเครื่องบินน่ะเข้าไปเข้าไป
เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยมันนอนอยู่ตรงหน้าบ้าน
เข้าประตูเครื่องบินไป
ตาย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 
ตายตายตาย
ทรมานทร
ใส่เครื่องบินไว้ใส่เครื่องบินไว้ใส่เครื่องบินไว้
เฮ้ยปิดประตูไม่ได้